أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความโปรดปรานขอความกรุณาขอความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบกับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามชมรายการ วันนี้ต้องขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตอนที่ผ่านมาผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านบริจาคเข้ามา เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า ขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็ต้องขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ ขณะนี้ต้องย้ำของเดิมก่อนนะครับว่า มัสยิดก็กำลังขยับขับเคลื่อนไปได้ ดีพอสมควรนะครับโดยที่พี่น้องบริจาคเข้ามา เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า ขณะนี้ช่างกำลังก่อก่ออิฐนะครับรอบตัวอาคาร และกำลังทับหลัง ทับหลังก็คือการที่ทำประตูหน้าต่างและก็ทับหลังโดยใช้เหล็ก สองหุ่นนะครับและก็เทคอนกรีตทำแบบและก็เทคอนกรีต ขณะนี้ก็การขยับ ทำฝาผนัง คอนกรีตนะครับก่ออิฐเนี่ยเกือบจะแล้วเสร็จแล้วนะครับเกือบจะแล้วเสร็จ ก็มันช้าอยู่บ้างก็ในเรื่องของการทับหลังการตีแบบ ผมขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าขณะนี้เราจำเป็นที่จะต้อง นำเรียนกับพี่น้องผู้ใหญ่ใจดี เพื่อให้ มัสยิดมันจะได้ขยับและก็จะได้ก้าวหน้าต่อไป วันนี้ต้องขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอขอบคุณคุณวุฒิมาอาดัมนะครับที่มาเป็นผู้ช่วยพิธีกร ในการช่วยกันพูดจาช่วยกันสนับสนุนช่วยกันพูดจาให้พี่น้องได้เข้าใจและพี่น้องได้รับอานิสงส์ผลบุญอย่างมากมายครับสลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามอัลฮัมดุลิลลาห์ครับก็สลามมายังพี่น้องผู้ศรัทธานะครับที่กำลังติดตามรับชมรายการพิเศษของมัสยิดสุลต่านสุลัยมานชาอยู่ในขณะนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์ชลิตอิหม่ามฮานาฟีเช่นกันนะครับที่ให้โอกาสผมฮะยีดาวุฒิทั่วบังวุฒินะครับได้มาร่วมแจมร่วม สื่อสารในสิ่งที่เป็นสิริมงคลที่เป็นบารอกัตนะครับในภารกิจเพื่ออัลเลาะห์ตะอาลาณมัสยิดสุลต่านสุลัยมานชาในขณะนี้แล้วก็ทราบข่าวดีเลยนะครับที่อาจารย์ได้แจ้งต่อต่อพี่น้องผู้ศรัทธาพี่น้องผู้ใหญ่ใจดีที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับความคืบหน้าก้าวหน้าในการบูรณะต่อเติมนะครับมัสยิดสุลต่านสุลัยมานชาที่หลังงามในขณะนี้นะครับเป็นความตั้งใจของท่านอิหม่ามฮานาฟี และก็หรืออาจารย์ชลิต ปินสุวรรณนะครับที่สื่อสารอยู่ในขณะนี้นะครับต้องการที่จะให้มัสยิดสุลต่านสุลัยมานซาร์นะครับได้เป็นศูนย์กลางในการบริหารการจัดการชุมชน ซึ่งมีปัญหามากมายทีเดียวนะครับปัญหาความไม่รู้ของพี่น้องผู้ศรัทธา ก็และก็เป็นเป็นเป็นมัสยิดหลังงามนะครับถ้ามองมาจากผมผมจำได้นะครับอาจารย์และก็พี่น้องผู้ศรัทธาที่มองมองมาจากฝั่งแหลมสนอ่อนฝั่งตรงข้ามนะครับฝั่งตรงข้ามมัสยิดหลังนี้งามสวยมากที่สุดนะครับที่ พี่น้องผู้ศรัทธาได้มาแวะละหมาดนะครับแล้วก็พี่น้องต่างศาสนิกเนี่ยก็จะถ่ายภาพสวยๆมาจากอีกฝั่งนึงอาจารย์
ครับก็ขอชุกรต่ออัลลอฮ์นะครับ ผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านที่กำลังติดตามชมรายการในช่วงตีห้าของวันเสาร์นะครับและก็วันอาทิตย์เจ็ดโมงเช้าจนถึงเจ็ดโมงครึ่ง ผมขอชุกรจริงๆขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่ติดตามชมรายการ และก็ท่านก็บริจาคเข้ามา เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า ถ้าหากว่ามัสยิดเนี่ย แล้วเสร็จนะครับตอนนี้ยังไม่เสร็จแต่ถ้าหากว่าแล้วเสร็จ มันจะเป็นมัสยิดจะมีขนาดกว้างนะครับภายในกว้าง และก็เราสามารถที่จะ เอ่อเรียก บรรดากลุ่มแม่บ้าน มาอบรม มาสั่งสอน เพราะว่าผมเนี่ยดูแล ในส่วนของตัวอำเภอสามตัวอำเภอสามอำเภอด้วยกันถึงสี่อำเภอด้วยกัน นั่นก็คือผมมีมัสยิดอยู่ประมาณเกือบสามสิบ สามสิบห้ามัสยิดนะครับ รวมทั้งคนเนียงด้วยรวมทั้งอำเภอเมืองรวมแล้วเกือบห้าสิบมัสยิด ห้าสิบมัสยิดเนี่ยเรา กังวลกับทางทางสังคม สังคมขณะนี้พี่น้องก็คงที่จะเข้าใจบ้างว่าสังคมในพื้นที่เรามันเป็นสังคมที่เป็นแหล่งระบาดยาเสพติดอย่างหนาแน่น ซึ่งมันเป็นสลัมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย สมัยก่อนเขาบอกว่าสลัมที่ใหญ่ที่สุดก็อยู่ในในกทม
คลองเตย
ในคลองเตยซึ่งขณะนี้คลองเตยก็พัฒนาไปจนกระทั่งว่ายาเสพติดนี้ ลดน้อยถอยลงแต่ของเราเนี่ยนะครับเริ่มหนาแน่นขึ้น ฉะนั้นก็บอกว่าการที่เราหาวิธีการป้องกัน ป้องปราม อบายมุขหรือยาเสพติดเนี่ย เราจะต้องทำความเข้าใจกับกลุ่มแม่บ้าน เพราะกลุ่มแม่บ้านเนี่ยเป็นคนที่ใกล้ชิดกับลูกมากที่สุด วิธีการเลี้ยงดูบุตรวิธีการพูดจา วิธีการที่จะ เรียกมาเรียกลูกมาอบรมสั่งสอนหรือทำการบ้าน เรื่องนี้เรื่องใหญ่มาก ฉะนั้นเขาก็บอกว่านักวิชาการบอกว่าหรือตัวครูเนี่ยส่วนใหญ่ก็บอกว่าเราจะต้องเรียก กลุ่มสตรีเหล่านี้ เพราะแต่ละมัสยิดเนี่ยมันมีกรรมการอยู่สิบห้าคน
ครับ
แปลได้ความว่าจะมีผู้หญิงจะมีกลุ่มแม่บ้านเนี่ยสิบห้าคนนอกเหนือจากสบุรุษนะครับนอกเหนือสบุรุษถ้าสิบห้าคนเนี่ยก็แปลได้ความว่า หนึ่งสิบมัสยิดเนี่ยมันเท่ากับร้อยห้าสิบ
อ่า
อ่ายี่สิบมัสยิดเท่ากับสามร้อย
ครับ
สี่สิบเนี่ยเท่ากับหกร้อย ถ้าห้าสิบมัสยิดเนี่ยมันก็เปรียบเปรียบเป็น หกร้อยเจ็ดร้อยห้าสิบมัสยิด เจ็ดร้อยห้าสิบคน
อืมเจ็ดร้อยสิบคนครับ
นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบคนถ้าว่าเราทำโครงการให้กลุ่มแม่บ้านมาอบรม นะครับ
อืม
ใช้เวลาอาจจะหนึ่งวันหรือสองวัน หรืออาจจะใช้เวลาต่อเนื่องสับเปลี่ยนกันไปแล้วก็เชิญนักวิชาการมาและเราก็เป็นผู้บรรยายด้วย ในเรื่องของสภาพของยาเสพติดสภาพของการเบี่ยงเบนเรื่องศาสนา สภาพที่สังคมที่ ในเรื่องของผู้หญิงกับผู้หญิงที่อยู่ด้วยกัน ผู้ชายกับผู้ชายที่อยู่ด้วยกัน
ครับ
หรือทอมดี้นะครับที่มัน เกิดขึ้นอย่างมากมายในพื้นที่ เพื่อที่จะให้เพื่อจะดึงเขามาให้ทำความเข้าใจกับหลักการศาสนาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสเอาไว้ได้ได้บัญญัติเอาไว้ และขณะเดียวกันท่านศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้ก็ได้บัญญัติก็ได้พูดพูดกล่าวตักเตือนเอาไว้ ฉะนั้นสังคมณเวลานี้เป็นสังคมที่ที่ ผู้นำศาสนาผู้ทำกิจกรรมเหนื่อยละอาแต่เราเบื่อหน่ายไม่ได้เรา ท้อถอยไม่ได้ เพราะว่าถ้าว่าเราท้อถอยเราเฉยเราเฉยเมยเราไม่กระตือรือร้นเราไม่ประสานงาน สังคมมันก็จะเกิด สังคมของการ ตามไหลไปตามของไปตามโซเชียล โซเชียลซึ่งขณะนี้เราก็ต้องทำความเข้าใจว่าในโซเชียลในโทรศัพท์มันมีทุกเรื่องที่เกิดขึ้น
ทั้งของฮาลาลแล้วก็ฮารอม
มีของฮารอมันวัลฮาวัลฮาลาลันแต่ส่วนใหญ่แล้วก็ไปทางที่ต่ำเกือบทั้งหมด
ครับ ครับ
ฉะนั้นในสิ่งที่ดีๆเนี่ยคนไม่ค่อยมอง
อืม
ไม่ค่อยดูเพราะว่าในโซเชียลในโทรศัพท์มันก็มีการบรรยายธรรมของทีวีดาวเทียมสี่ห้าช่อง
อืม
ที่จะเปิดแต่ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะไม่ดูเราจะไปดู ติ๊กต็อก เราจะไปดูนั่นดูนี่กันสารพัดอย่างแต่ทางสังคมเนี่ยมันก็มันก็ขยับไป นะครับเราสังเกตดูว่าณขณะนี้ มัสยิดเนี่ยละหมาดวันศุกร์เนี่ยเด็กอายุสิบห้าจนถึงยี่สิบห้าเนี่ยไม่มีหาไม่ได้ มีอยู่แค่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่แล้วก็น้องๆเหล่านี้จะติด ยาบ้าติดน้ำกระท่อม พอกินกันไปแล้วน้องเหล่านี้ก็จะหลับสองวันสองคืนตื่นขึ้นมาแต่ละวันก็มาแค่ปัสสาวะมาเยี่ยวอย่างเดียวเสร็จแล้วกินน้ำแล้วก็นอนต่อ นอนต่ออย่างเงี้ยนะครับสองวันสามวันซึ่งเสร็จแล้วเขาก็กินอยู่อย่างนี้บางคนกินเป็นปีบางคนเป็นสิบปีไม่สามารถที่จะบำบัดไม่สามารถที่จะเยียวยาได้ ในขณะเดียวกันเด็กเหล่านี้ก็ พูดคุยต้องการที่จะบำบัดตัวเองอย่างเดียวเพราะเวลามันเกิดอาการ อยากเด็กเหล่านี้ก็ต้องหาเงินหาทองบางครั้งด้วยการ เดินไปเก็บเศษ เศษกาวกาวก็คือหมายถึง ขวดพลาสติกขวดพลาสติกหรือไม่ก็เศษเหล็กตามถังขยะ หรือไม่ก็กลางคืนเนี่ยเด็กเหล่านี้ก็เดินขโมย นะครับมัสยิดหลายมัสยิดก็เดินขโมยไม่ว่าจะเป็นเครื่องขยายเสียงไม่ว่าจะเป็นก๊อกอาบน้ำละหมาดไม่ว่าอะไรที่มันหยิบได้มันก็หยิบ ที่สังคมมันก็เริ่มเริ่ม ลดน้อยถอยลงมาถอยลงมานี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นฉะนั้นพี่น้องที่อิหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มีเกียรติทุกท่านผมก็พยายามอย่างเต็มที่ในการที่จะสร้างมัสยิดให้มีความพร้อม นะครับให้มีความพร้อมเพื่อรองรับในโครงการต่างๆโครงการต่างๆซึ่งเรายังขาดอีกมากมาย ฉะนั้น ซึ่งเราไม่เหมือนกับช่องทีวีหลัก ช่องทีวีกระแสหลักนั่นก็คือช่องดาวเทียมทีวีดาวเทียมสี่ห้าช่อง เวลาเขาเปิดเขาบริจาคแต่ละชั่วโมงเนี่ยก็จะมีคนบริจาคให้ไปเป็นหลักหมื่นเป็นหลักแสน ในขณะเดียวกันของเราเนี่ยมีแค่อาทิตย์ละครั้งครั้งละครึ่งชั่วโมง บางครั้งบางอาทิตย์เราก็ มีแค่พันสองพันบาทดังที่ได้รายงานไปเมื่อเมื่อตอนที่ผ่านมา บางตอนก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับบริจาคเข้ามานะครับนานๆครั้ง มีหนึ่งหมื่นมีห้าพันมีสองหมื่นมีห้าหมื่นแต่นานๆครั้งฉะนั้นผมอยากจะให้พี่น้องช่วยบริจาคเข้ามา เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า ถ้าพี่น้องบริจาคเข้ามานะครับตระกูลไหนก็แล้วแต่หรือเป็นที่เป็นตระกูลของของสุลต่านสุไลมานไม่ว่าจะเป็นที่แถวทุ่งครุนะครับบางพลัด บางอ้อบางกอกน้อยหรือพี่น้องที่อยู่ในแถวภูเก็ตพี่น้องพี่น้องที่อยู่สงขลาอยู่อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ที่ไปมีครอบครัวอยู่นะครับกระจายไปมีครอบครัวถ้าเห็นรายการท่านก็ต้องบริจาคเข้ามา เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า ครับคุณอุด
ครับนั่นคือหมายเลขบัญชีของ มัสยิดสุลต่านสุลัยมานซาร์นะครับที่อาจารย์ชลิต ปินสุวรรณหรืออิหม่ามฮานาฟีอิหม่ามมัสยิดสุลต่านสุลัยมานซาร์ในขณะนี้ที่สื่อสารไปอย่างพี่น้องผู้ศรัทธาที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับว่า ความตั้งใจของท่านนะครับกับปัญหาของทางสังคมนะครับที่ต้องการที่จะให้ลูกหลานพี่น้องนะครับได้ มีความรู้ความเข้าใจนะครับในพระบัญชาของอัลเลาะห์ตะอาลาและก็กลับเข้าสู่การประกอบศาสนกิจนำใช้ทางนำของอัลเลาะห์ตะอาลาแบบอย่างของบรมศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับในการเป็นทางนำในการใช้ชีวิตแต่ปัญหาเรื่องของยาเสพติดอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับมัสยิดสุลต่านสุลต่านชานะครับก็มีความตั้งใจที่จะให้เป็นศูนย์กลางในการบริหารการจัดการชุมชนเรื่องของปัญหายาเสพติดบริหารการจัดการครอบครัวนะครับเพื่อที่จะให้เขาเป็นคนดีของอัลเลาะห์ตะอาลาเป็นคนดีของครอบครัวเป็นคนดีของชาติบ้านเมืองนะครับในคาบสมุทรสทิงพระครับที่อาจารย์พูดถึงเนี่ย ที่ท่านรับผิดชอบอยู่นะครับอำเภอสิงหนครอำเภอระโนดนะครับอำเภอควนเนียงอำเภอ
สทิงพระ
สทิงพระครับอันนี้คือเป็นหนึ่งสี่อำเภอในคาบสมุทรสทิงพระที่อาจารย์ชวลิต ปินสุวรรณนะครับได้เปลือยสังคมให้เห็นนะครับได้บอกสื่อท่านผู้ชมพี่น้องผู้ศรัทธา เราไม่ต้องเป็นโต๊ะครูนะครับให้อาจารย์ชวลิต ปินสุวรรณและก็ผู้รู้นะครับได้มีการทำงานในประเด็นตรงนั้นแค่บริจาคเข้ามาเราก็ได้มีส่วนร่วมในการทำงานไม่ต่างอะไรกับอาจารย์ชวลิต ปินสุวรรณและไม่ต่างอะไรกับอิหม่ามนะครับตามหมายเลขบัญชีหน้าจอครับ เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้านะครับหรือหมายเลขโทรศัพท์ต้องการที่จะสื่อสารตอนนี้รายการบันทึกเทปล่วงหน้าครับต้องการที่จะสนทนาถามถึงกับอิหม่ามฮานาฟีท่านนี้นะครับ ศูนย์ แปด หก เจ็ด สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ หก ห้า ตามหมายเลขบัญชีและก็หมายเลขโทรศัพท์หน้าจอท่านผู้ชมอยู่ในขณะนี้ครับ
ครับ ผู้ใหญ่ใจดี ผู้ที่มีศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในซูเราะตุตตะฆาบุน นะครับอายะห์ที่สิบเจ็ดถึงสิบแปดว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมอินตุกริดุลลอฮะกัรดัลฮะซะนะ ยุฎออิฟุละกุมวะยัฆฟิรละกุมวัลลอฮุชะกูรุลฮะลีม ซึ่งมีความหมายว่าหากพวกเจ้าได้ หากพวกเจ้าให้อัลลอฮ์ยืมหนี้สินที่ดีงามหนึ่ง โดยบริจาคใช้จ่ายด้วยความบริสุทธิ์ใจ แน่นอนพระองค์จักทรงทวีผลบุญของท่าน ผลตอบแทนให้แก่พวกเจ้าและทรงอภัยให้แก่พวกเจ้าและอัลลอฮ์ผู้ทรงตอบแทนผู้ที่กตัญญู ทรงสุขุม นะครับนี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวย้ำว่า หากพี่น้องบริจาคเข้ามา ก็เหมือนกับพี่น้องให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้หยิบยืมเงินทองที่พี่น้องบริจาค และขณะเดียวกันอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะ เพิ่มพูนอานิสงส์ผลบุญความดีให้กับท่านอัลลอฮ์บอกว่ายูดาอิฟูละกุมอัลลอฮ์จะเพิ่มพูนอย่างทวีคูณให้กับผู้ที่บริจาควะยัฆฟิรละกุมและอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะอภัยโทษให้กับพวกท่านด้วย ฉะนั้นพี่น้องที่อิหม่านต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาการบริจาคนะครับจะเป็นการป้องกันไฟนรก และการบริจาคจะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะปลดปล่อยอภัยโทษบาปกรรมต่างๆที่ท่านได้เคยกระทำเอาไว้ก่อนหน้านี้ก่อนหน้าที่ผ่านมา พี่น้องที่อิหม่านต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือสิ่งที่พยายามนำเรียนกับพี่น้องกับพี่น้องและผู้ใหญ่ใจดีที่ติดตามชมรายการและก็บริจาคนะครับ ท่านก็สามารถบริจาคทางเอฟโทรศัพท์ได้
ใช่เป็นบัญชีที่อยู่ในโทรศัพท์ทุกคนจะมีบัญชีเดี๋ยวนี้บริจาคง่ายอาจารย์พี่น้องผู้ศรัทธาก็คงจะทราบอยู่แล้วนะครับเพราะเมื่อก่อนเนี่ยกับการที่จะบริจาค เล็กๆน้อยๆตัวมันเล็กๆน้อยๆเนี่ยกับการที่มาบริจาครู้สึกว่ามันมันคึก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 เขินเขินแต่เดี๋ยวนี้นะครับแค่เปิดโทรศัพท์บัญชีเปิดโทรศัพท์มามีบัญชีของเรานะครับก็โอนเข้าไปตามเลขบัญชีตามกำลังที่ที่พี่น้องต้องการจะบริจาคนะครับนี่คือความปรารถนาดีของรายการพิเศษปลดหนี้หรือว่าร่วมบูรณะต่อเติมของมัสยิดสุลต่านสุมาชาครับ
อีกอายะหนึ่งนะครับอีกอายะหนึ่งในสุเราะตุลมุซัมมิล อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าวะอะกีมุสศอลาตะ พวกท่านทั้งหลายจงละหมาดจงดำรงการละหมาด วะอาตุซะกาตและบริจาคซะกาตบริจาคทาน วะอักริดุลลอฮะกอรดัลฮะซะนะหากพวกท่านทั้งหลายให้อัลลอฮ์ยืม นะครับเป็นการยืมที่ดีที่สุดนั้นหมายถึงการบริจาค แปลว่าท่านละหมาดห้าเวลาท่านออก ซะกาตและก็ท่านก็บริจาคนะครับ ท่านบริจาคเนี่ยวะมาตุกัดดิมูลิอันฟุซิกุมมิลค็อยรินฟะตะญิดูฮูอินดัลลอฮ์ ฮุวะค็อยรันวะอะซะมะอัจรัน วัสตัฆฟิรุลลอฮะอินนัลลอฮะฆอฟูรุรอฮีม ซึ่งมีความหมายว่าและพวกเจ้าจงดำรงการละหมาด จงบริจาคซะกาตพวกเจ้าจงให้ยืมที่ดีงามแก่อัลลอฮ์โดยการทำการบริจาคด้วยความบริสุทธิ์ใจ และสิ่งใดที่พวกเจ้าได้กระทำไว้เพื่อตัวเอง และสิ่งใดที่พวกเจ้าได้กระทำไว้เพื่อตัวของพวกเจ้าเอง เป็น สิ่งที่ดี พวกเจ้าจะได้พบกับการตอบแทนณอัลลอฮ์ ดีที่สุดและยิ่งใหญ่ที่สุด และพวกเจ้าจงขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์แท้จริงอัลลอฮ์ผู้ทรงให้อภัยยิ่งอีกทั้งทรงเมตตา ดังนั้นพี่น้องที่อิหม่านต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากระบวนการบริจาคกระบวนการ ทำความดี ทุกอนูที่พี่น้องบริจาคเข้ามา เก้าสองเจ็ดศูนย์สี่ห้า สองเจ็ดสามห้า อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะตอบแทนให้ท่านอย่างมากมาย ทั้งอภัยโทษนะครับความผิดต่างๆและป้องกันไฟนรกที่จะมาแผ่วพานหรือจะมารามเลียตัวของท่านในชีวิตแห่งสุสานหรือเยามุลอาคิเราะห์วันปรโลก ฉะนั้นพี่น้องที่อิหม่านต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในขณะที่ท่านกำลังติดตามชมรายการนะครับจิตใจของท่านก็มีความมีจิตใจดีมีจิตใจความเมตตาเพราะในการบูรณะการต่อเติมมัสยิด บางครั้งพี่น้องยังไม่ได้ต่อเติมยังไม่ได้ช่วยเหลือมัสยิดใดๆเพราะอันเนื่องมาจากว่าพี่น้องอาจจะอยู่นอกกรอบของมัสยิดคำว่านอกกรอบมัสยิดแปลว่าพี่น้องไปเช่าบ้านอยู่ตามคอนโด ตามเมืองใหญ่ๆซึ่งอยู่ห่างไกลจากมัสยิด และพี่น้องเปิดทีวีดูพี่น้องก็สามารถบริจาคเข้ามา เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า เราก็ต้องทำความเข้าใจกันอย่างจริงๆจังๆว่าชีวิตของพวกเราเนี้ย เรามีไม่ได้มีเฉพาะโลกดุนยาโลกใบนี้อย่างเดียวโลกใบนี้ก็แก่ชราภาพมากแล้วสัญญาณกิยามะห์สัญญาณของแห่งความแห่งวันปรโลกวันโลกหน้านั้นมีมากมายก่ายกองซึ่งพี่น้องก็สามารถติดตามชม ทีวีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะครับอย่างบางครั้งพี่น้องก็ตายกันเป็นหมู่ๆอย่างเช่นเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่โมร็อกโก นะครับมีพี่น้องเสียชีวิตเป็นจำนวนมากบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก เหตุการณ์น้ำท่วมเหตุการณ์ไฟไหม้ต่างๆนี้มากมาย นะครับเราก็ไม่ทราบว่าวันไหนที่เราจะต้องกลับไปสู่ความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการที่เราต้องเตรียมเสบียง นะครับเตรียมเสบียงเตรียมสะสมฝากธนาคารของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นมันเป็นหน้าที่ของเราที่เราจะต้องรู้ตระหนักว่าหลังจากชีวิตของเรากลับไปหาความเมตตาแล้วก็อยู่ในสภาพใดแต่ถ้าหากว่าเราเป็นคนที่อิหม่านต่ออัลลอฮ์เราละหมาดห้าเวลาเราบริจาคซะกาตเราบริจาคทานเราไปประกอบพิธีฮัจญ์เราช่วยเหลือมัสยิดช่วยเหลือโรงพยาบาลดูแลเด็กกำพร้าดูแลคนยากจน เชื่อมั่นเหลือเกินว่า สุสานของเราจะต้องกลายเป็นสวรรค์ วัลอาคิเราะห์เราจะต้องข้ามสะพานซีรอตโดยที่ไม่ต้องถูกโดดข้ามสะพานซีรอต ดุจดังสายฟ้าแลบนะครับข้ามพ้นอย่างปลอดภัย จากนั้นพี่น้องที่อิหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า ขณะนี้มัสยิดสุลต่านที่กำลังต่อเติมนะครับผมว่าที่เรายังขาดอยู่ถ้าใช้งบประมาณแล้วประมาณสามแสน
อืม
ทั้งระบบนะเสร็จสิ้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
ทั้งทั้งหมดที่
ครับ
ค้างคาอยู่ในขณะนี้
ครับเรายังขาดกระเบื้องอยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบตารางเมตร
อืม
กระเบื้องปูพื้น
ครับ
อ่าแล้วก็ยังขาดปูนซีเมนต์ปูนซีเมนต์เนี่ยมาจากผิวนะครับใช้ประมาณสาม สามตัน สามตันก็ประมาณหกสิบศอก
อืม
แล้วก็มีทรายเนียนทรายเนียนนะครับก็ประมาณสิบคิว
ครับ
นะเพราะเราจับทั้งด้านนอกและด้านใน
ครับ
ด้านนอกและด้านในและปูนซีเมนต์ ต้องมาใช้ปูกับเบื้องด้วยอะไรด้วย
อืม
นั่นเกิดแล้วก็ค่าแรงนะครับรวมแล้วค่าแรงก็น่าจะประมาณประมาณห้าหมื่นนะครับ
ครับ
ประมาณห้าหมื่นฉะนั้นหากผู้ใหญ่ใจดี ที่กำลังติดตามชมรายการ จะเหมาเป็นเลขเป็นตัวเลขกลมๆ
คือ
ก็ยังได้
สามแสนบาท
สามจำนวนสามแสนบาทหรือพี่น้องมีกำลังต้องการบริจาคสักห้าหมื่นก็ได้ หรือพี่น้องที่ติดตามชมรายการสามารถมีส่วนร่วมหนึ่งร้อยบาทห้าร้อยบาท หนึ่งพัน บาท สองพัน บาท นะครับ เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า ธนาคารกรุงไทยครับ
ครับก็เป็นคำยืนยันอย่างชัดเจนนะครับที่อาจารย์ชวลิต ปิ่นสุวรรณหรืออิหม่ามฮานาฟีนะครับได้ถอดรหัส ในพระบัญชาของอัลเลาะห์ตะอาลานะครับและก็แบบอย่างของบรมศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับในการที่ ผู้มีศรัทธาบริจาคนะครับช่วยกิจการงานของอัลเลาะห์ตะอาลาและโดยเฉพาะอย่างยิ่งภารกิจของมัสยิดสุลต่านสุลมานชาในขณะนี้นะครับที่ต้องการความช่วยเหลือต้องการเจ้าภาพนะครับและก็ที่ผ่านมาพี่น้องผู้ใหญ่ใจดีก็เป็นเจ้าภาพตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาณขณะนี้นะครับที่จะต้องต่อเนื่องก็คือที่ได้เรียนต่อพี่น้องผู้ศรัทธาในขณะนี้นะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ผมได้ฟังอาจารย์ชวลิต ปิ่นสุวรรณอิหม่ามฮานาฟีนะครับได้อธิบายความว่า เตรียมความพร้อมในส่วนของตัวเองนะ ทีนี้ในส่วนของคือเป็นห่วงคุณพ่อคุณแม่นะครับญาติผู้ใหญ่ที่เสียชีวิตไปซึ่งเขาไม่มีโอกาสนะครับแต่เราอยู่ได้ดีเราเป็นลูกอาจารย์เราเป็นลูกเราเป็นหลานในวันนี้อยู่จนถึงวันนี้ที่ได้ติดตามรับชมการสื่อสารรายการพิเศษของมัสยิดสุลต่านสุลมานชาในขณะนี้ก็อัลฮัมดุลิลลาห์แล้วนะครับก็คิดถึง คิดถึงคุณพ่อคุณแม่อายอหรือว่าญาติผู้ใหญ่นะครับต้องการจะมีส่วนร่วมเราจะยังไงต้องทบทวนขอขอความรู้ในการทบทวนตรงนี้อีกนิด
ครับขอชุกรต่ออัลลอฮ์นะครับ เราทุกคนเนี่ยนะครับกว่าจะโตมาได้ถึงระยะนี้ตอนนี้ เราก็ต้องผ่านการฟูมฟัก รักษาดูแลอุ้มชู นะครับป้อนอาหารกว่าจะโต เอ่อเราอยู่ภายใต้ครรภ์ของมารดาเก้าเดือน มันพอเราคลอดออกมา มารดาก็จะให้นมเราเนี่ยสองปี ก็เท่ากับ ยี่สิบสี่เดือน บางอายะอัลกุรอานบอกว่าสามสิบเดือน ที่ผู้เป็นมารดาให้ให้นมเรา มีความอบอุ่นมีความรักนะครับ และขณะเดียวกันสิ่งรอบข้างไม่ว่าจะเป็นพี่ป้าน้าอาคุณปู่คุณย่า มาคอยมาคอยดูแลเราด้วยนะครับ และขณะนี้เราโตแล้วเรามีครอบครัวแล้วเรามีงานการเรามีหน้าที่การงานเรามีเงินเดือนมีธุรกิจส่วนตัว ปฏิบัติการทำกัน แต่เราเนี่ยยังไม่ได้ตอบแทนบุญคุณของพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายเหล่านั้นเลย ฉะนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า รายงานจากอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุกอนกอลาซัมบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ซึ่งหะดีษนี้เราพูดประจำแต่ก็จำเป็นจะต้องพูดต่อนะครับนั่นก็คืออิซามาตาอิบนิอาดัมอินกอตอาอามาลูอิลลาซะลาสะติน เมื่อมนุษย์เสียชีวิตลงเนี่ยทุกอย่างขาดหมดเลย บทบาทหน้าที่ในดุนยานี้ขาดหมด ไม่มีอะไรไหลไปหาเราเลย อิลลาซะลาสะตินนอกจากสามประการ หนึ่งในสามประการก็คือซอดะกอตินญะรียะตินการบริจาคที่เป็นสาธารณสมบัติการบริจาคที่เป็นสาธารณกุศล ไม่ว่าจะเป็นการสร้างมัสยิดการสนับสนุนบ่อน้ำของมัสยิดการสนับสนุนเสียงขยายเสียงตัวอาคารของมัสยิด หรือขณะนี้มัสยิดสุลต่านกำลังขยาย นะครับและก็ต้องการที่ จัดระบบ เสียงระบบขยายเสียงเหล่านี้และก็ต้องจัดระบบไฟฟ้าภายในตัวอาคารด้วย และขณะเดียวกันหากว่าเรา มีเงินสักก้อนหนึ่งเราอาจจะสนับสนุนการสร้างโรงพยาบาลเพราะมนุษย์ทุกคนเนี่ยต้องเจ็บป่วยแน่นอน นะครับทุกคนจะต้องไปโรงพยาบาลฉะนั้นผมอยากจะให้พี่น้องส่วนหนึ่งที่มีฐานะอันจะกินก็มีส่วนร่วมในการบริจาคสร้างโรงพยาบาลด้วย และหรือถ้าหากว่า พี่น้องมีบ้านชุมชนที่อยู่ห่างไกลธุรกันดารหากพี่น้องไปเจอพี่น้องก็จะเห็นจะเก็บข้อมูลเหล่านี้มาแล้วก็รวบรวมเงินสักก้อนหนึ่งไปเจาะบาดาลให้กับพี่น้องที่อยู่ห่างไกลนั่นก็คือการวะกัฟญาริยะห์ ประการที่สองก็คืออัลอิลมุยุนฟะอูบีวิชาความรู้ที่เป็นประโยชน์ ที่ผู้เสียชีวิตเคยถ่ายทอดเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นวิชาการศาสนาวิชาชีพวิชาสามัญนะครับที่ได้ถ่ายทอดเอาไว้ทำให้สังคมเจริญก้าวหน้าขึ้น ต่อมาวะลาดินซอลิฮินยุดะอูละฮูลูกศิษย์ซอเลห์ที่ขอดุอาให้กับพ่อแม่ ซึ่งขณะนี้ลูกที่เรียนหนังสือเรียนศาสนาก็สามารถขอดุอาให้กับพ่อแม่ได้ทุกวักตูอย่างเช่นที่เราขอดุอาว่าอัลลอฮุมะฟิรลี วะลิวาลิดีนาวะรฮัมุมากามารบบยานีศอฆีรอ ยาอัลลอฮ์ขอพระองค์ทรงอภัยโทษให้กับข้าพระองค์และบิดาของข้าพระองค์เหมือนกับบิดาของข้าพระองค์เนี่ยเคยเลี้ยงดูเรานะครับฟูมฟักรักษาเราในช่วงที่เราเป็นทารกอยู่เป็นเยาว์วัยอยู่ ถ้าว่าพ่อแม่ไม่รักไม่ทนุถนอมพ่อแม่ปล่อยให้ตายก็ตายในช่วงที่เป็นทารกให้มดกัดสักตัวหนึ่งก็ เราทารกไม่สามารถช่วยตัวเองได้แต่ด้วยความรักด้วยความเมตตาด้วยความด้วยความทุ่มเทของพ่อแม่ซึ่งเป็น เอ่อเลือดเนื้อเชื้อไขของพ่อแม่เนี่ยพ่อแม่ทุ่มเททุกอย่างให้กับลูกขนาดว่าลูกโตแล้วต้องหาภรรยาให้ส่ง ส่งส่งลูกเรียนหนังสือจนจบปริญญาปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกแล้วก็หาขันหมากเป็นก้อนหนึ่งไปสู่ขอผู้หญิงสู่ขอลูกสะใภ้มาให้กับลูกอีกทีหนึ่งฉะนั้นเหล่านี้เป็นความดีของพ่อแม่อย่างมหาศาลไม่สามารถคำนวณได้ไม่สามารถที่จะหาสิ่งใดมาทดแทนได้หมด แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนว่าให้ขอดุอาให้กับพ่อแม่ในช่วงและเวลาหลังละหมาดให้ตลอดนะครับสิ่งใดที่พ่อแม่ยังไม่ได้ปฏิบัติเราก็ควรปฏิบัติอย่างเช่นฮัจญ์พ่อแม่ยังไม่ได้กระทำนะครับเรามีความสามารถเราก็ไปทำฮัจญ์ให้กับพ่อแม่หรือบางส่วนที่พ่อแม่ยังไม่ได้กระทำอย่างเช่นการวะกัฟญาริยะห์นะครับเป็นโอกาสดีของผู้ติดตามชมรายการที่สามารถบริจาคได้ในช่วงระยะเวลานี้ท่านมีเงินอยู่นิดหน่อยก็ว่าไปตามอัตภาพแต่ถ้าหากว่าท่านมีฐานะดีมั่นคง ถือว่าอยู่ในฐานะที่สังคมบอกว่าคนนี้เป็นคนที่มั่นคงเป็นคนที่ร่ำรวย ดังนั้นคำว่าร่ำรวยเนี่ยแสดงว่ามีเงินท่านจะต้องบริจาคนะครับบางครั้งพ่อแม่เรากลับไปหาความเมตตาของอัลลอฮ์หมดแล้วบางครั้งพ่อแม่เราไม่ได้ทำความดีอะไรเลยบางครั้งพ่อแม่เราไม่ได้ละหมาดเลย เราส่วนไหนที่เป็นความดีของ พ่อแม่เราก็ต้องทุ่มเท อย่างเช่นหนี้สินถ้าว่าหนี้สินพ่อแม่มีหนี้สินเราก็ต้องพยายาม ชดเชยไปชำระหนี้ของพ่อแม่ให้ได้ นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากฉะนั้นพี่น้องที่อิหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและมีเกียรติที่รักของอัลลอฮฺนะครับสุดท้ายนี้ก็อยากจะขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ผู้ใหญ่ใจดีมีจิตใจที่เมตตาสงสารให้มีจิตใจที่รักการบริจาคและละหมาดห้าเวลามีสุขภาพที่แข็งแรงและดีสุดท้ายผมวุฒิ และอิหม่าม ผมชวลิตจะต้องจากลากับท่านไปก่อนนะครับเวลาหมดแล้ววะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์